เคล็ดวิธี รักษาโรคเวรโรคกรรมด้วยธรรมะ เคล็ดวิธีการรักษาโรคเวรโรคกรรมนี้ เป็นเคล็ดวิธีโบราณ ที่ได้รับการถ่ายทอดมา และได้ช่วยคนเป็นจำนวนมากให้คลายทุกข์ ที่สำคัญที่สุด ก็คือคนที่เป็นโรคนั้น ต้องเป็นผู้มีบุญ และรู้จักการสร้างบุญบารมีที่ถูกต้อง และต้องอุทิศบุญนั้น ไปให้เจ้ากรรมนายเวรทุกครั้ง และอย่าสร้างกรรมชั่วขึ้นมาใหม่ เพราะจะทำให้หนักกว่าเดิม สำหรับท่านที่ไม่เชื่อ ขอให้ผ่านเลยไป และถือว่าเสียเคล็ดวิชาเหล่านี้ เป็นอีกหนึ่งความรู้ในโลก ที่ท่านไม่พึงประสงค์ ที่จะใช้ความรู้นี้เพื่อช่วยเหลือตัวเอง การกินเจ เป็นการละเว้นอาหารประเภทเนื้อสัตว์ทุกชนิด เป็นอานิสงส์ทางเมตตา การไม่ข้องแวะในชีวิต และเนื้อสัตว์ เป็นวิธีการลดกรรมอีกวิธีหนึ่ง ที่ช่วยส่งเสริมการปฏิบัติจิต นักบวชจึงกินเจกันเป็นพื้นฐาน และถือเป็นสาระสำคัญ อีกอย่างหนึ่งของการปฏิบัติ ในพิธีบวงสรวงหรืองานพิธีขอพร ผู้ร่วมในงานพิธีทุกคน มักศรัทธากินเจ และปฏิบัติกัน จนเป็นขนบธรรมเนียมประเพณี มาจนถึงทุกวันนี้ การไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ เป็นทั้งเมตตาและกุศลไปในตัว ในวงการแพทย์ และนักวิทยาศาสตร์ยอมรับกันว่า อาหารเจหรือมังสวิรัติ ทำให้สุขภาพสมบูรณ์ และปลอดภัยจากโรคร้ายแรง มากกว่าอาหารประเภทเนื้อสัตว์ เช่น โรคความดันโลหิตสูงและต่ำ โรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคกระเพาะ ท้องผูก ปวดเมื่อยตามร่างกาย และพยาธิต่างๆ และโรคติดเชื้อจากสัตว์ โรคปวดศีรษะ นิ่วในไต และการกินเจเป็นประจำ จะมีส่วนช่วยทางจิตใจ ให้มีเมตตาและเยือกเย็น เด็กที่กินมังสวิรัติ มี ไอ คิว สูงกว่าเด็กทั่วไปโดยเฉลี่ย นอกจากนี้ ทางวิทยาศาสตร์ยังค้นพบว่า กากและใยในพืช มีความสำคัญต่อการป้องกันและรักษาโรคต่างๆไปในตัว ทั้งนี้การกินเจนั้น ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมกับร่างกายของตนเองด้วย ถ้ากินแล้ว ทำให้ร่างกายเจ็บป่วย เป็นโรคอื่นขึ้นมา อย่ากินเพราะกระแส ขอให้มีสติรู้ตัวในการกิน ต่อมา การสวดมนต์และการเจริญภาวนา หลักการสร้างบุญบารมี คือทาน ศีล ภาวนา บันไดสามขั้นแห่งบุญนี้ สามารถที่จะช่วยลดกรรมได้ แต่สิ่งที่ช่วยในการลดกรรมอีกวิธีหนึ่งที่เห็นผลมากที่สุด คือการภาวนา ซึ่งคือการสวดมนต์ หนึ่งอุบายที่จะรวมจิตให้มีสมาธิ เพื่อนำเข้าไปสู่การเจริญภาวนาชั้นสูงขึ้นไป จึงขอกล่าวรวมกันไว้ หลายคนสงสัย ทำไมต้องเป็นการเจริญภาวนา เพราะในการสร้างบุญทั้งสามขั้นบันไดนี้ ทานให้ผลบุญไม่เท่าศีล ทานนั้นสอนให้รู้จักการลด ละ โลภ ลดความเห็นแก่ตัว ส่วนศีลนั้น เป็นการปรับพื้นฐานของมนุษย์ ให้สู่ความเป็นปกติมากขึ้น เป็นตัวสกัดความชั่ว และบาป ไม่ให้เข้ามาสู่ชีวิต มีผลบุญมากกว่าทาน แต่ผลบุญนั้น ไม่เท่ากับการที่ได้เจริญภาวนาหรือการวิปัสสนา ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งกล่าวไว้ว่า ต่อให้ตักบาตรจนคันหินทะลุ ก็ยังไม่ได้บุญเท่ากับการเจริญภาวนา เพียงแค่ช้างกระดิกหู ดังนั้น เรื่องของการเจริญภาวนา จึงเป็นเรื่องสำคัญ แต่อาจเป็นเรื่องยากของคนธรรมดา และที่มีกรรมหนักคอยติดตามอยู่ ควรเริ่มต้นด้วยการสวดมนต์ และการทำสมาธิ เพื่อทำให้ใจนั้น พร้อมที่จะก้าวไปสู่การภาวนาชั้นสูง และการสวดมนต์นั้น ถือเป็นสิ่งมงคลในชีวิต และขอแนะนำว่า ท่านที่จะเจริญภาวนานั้น ต้องไปหาครูบาอาจารย์ให้ท่านช่วยฝึกให้ เพราะจะเป็นการดีที่สุด และถูกต้องที่สุด ในที่นี้ จะขอนำพื้นฐานเรื่องการทำสมาธิ และการสวดมนต์ มาให้พิจารณาเบื้องต้น ซึ่งท่านทำได้แน่นอน การสวดมนต์นั้น แม้เพียงสวดคนเดียว จะทำให้ผลกรรมดี ดีในที่นี้ คือถ้าสวดมนต์คนเดียว สามารถที่จะอธิษฐานบารมี และสามารถที่จะลดกรรมได้ หากมีโอกาสได้ร่วมกันสวดมนต์หลายคน จะทำให้เกิดบุญร่วม เพราะสวดมนต์ร่วมกัน ทำให้ต้องไปเกิดอีกภพ เพื่อใช้ผลบุญที่ได้สร้างมาร่วมกัน เจ้ากรรมนายเวรบางพวกนั้น แค่ได้ยินเสียงสวดมนต์เขาก็ต้องถอนตัวออกไปแล้ว และบทสวดบางสวด มาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า จึงเป็นของศักดิ์สิทธิ์ และเป็นสุดยอดมงคลแห่งชีวิต จึงทำให้ผู้สวด มีบุญมากมายนัก คนที่สวดมนต์เป็นประจำอยู่นั้น จะเป็นคนที่เคารพรักของเราพรหมเทวดา และสรรพวิญญาณทั้งหลาย โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวร ที่มีฐานบุญ และอยู่ในสภาพที่รับบุญได้ จะชอบใจเป็นพิเศษ ขอย้ำอีกที ยิ่งทำสมาธิต่อไป ไม่ว่าจะกี่นาที และอุทิศบุญจากการนั่งสมาธินั้น ไปให้เจ้ากรรมนายเวร เขาจะพอใจมาก และคนที่สวดมนต์และทำสมาธินาน หรือในระยะหนึ่ง จะรู้ดีว่า ในบางครั้ง เมื่อเริ่มสวดมนต์นั้น จะมีความรู้สึกสุขใจ ปิติยินดี บางคนรู้สึกว่า มีอะไรบางอย่าง มาร่วมยินดีในการสวดมนต์ด้วย ซึ่งพอจะยืนยันได้ว่า ดวงวิญญาณทั้งหลาย ทั้งพรหม เทพ เทวดา และสรรพวิญญาณทั้งหลาย เข้ามาร่วมอนุโมทนาด้วยแน่นอน หลังจากการสวดมนต์ทุกครั้ง ควรจะทำสมาธิต่อไป ครูบาอาจารย์ท่านยืนยันว่า โรคเวรโรคกรรมนั้น หายได้จากการทำสมาธิ หรือที่เรียกกันว่า สมาธิแก้กรรม ครูบาอาจารย์หลายท่าน ได้ใช้การทำสมาธิ และการเจริญภาวนา หรือการวิปัสสนากรรมฐาน ในการรักษาโรคมามากมาย ทั้งหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน ในทางการแพทย์ ต่างก็ยอมรับกันแล้วว่าการทำสมาธิ และการเจริญภาวนานั้น ช่วยรักษาโรคได้จริง และการฝึกสมาธิ ให้ได้ผลอย่างน้อยในระดับที่ปิติแล้ว จะทำให้ร่างกายของเรานั้น มีสารเอนโดฟิน หลั่งออกมา สามารถนำมาใช้รักษา หรือส่งเสริมการรักษาเรื้อรัง ที่ต้องกินยาแผนปัจจุบันเป็นประจำได้หลายโรค โดยสามารถหยุดยา หรือลดยาลงได้ การฝึกสมาธิ ถือเป็นการแพทย์ทางเลือกหนึ่ง ที่ศึกษามากในหลากประเทศ ไม่ว่าจะเรียกเป็นชื่อใด ด้วยอุบายใดก็ไม่ว่า จะเป็นชี่กง ไทชิ ชุนดู โยคะ สหจโยคะ ฝึกทีเอ็ม โยเร พลังจักรวาล สมถะ วิปัสสนา สมาธิหมุน การฝึกเหล่านี้ ว่ามีผลช่วยบรรเทาโรคเหล่านี้ หลายโรค ไม่รู้สาเหตุที่มา ที่ทำให้เกิดโรค ที่เรียกว่าโรคเวรโรคกรรม ทั้งอาการปวดศีรษะเรื้อรังจากความเครียด ปวดศีรษะไมเกรน เวียนศีรษะ ตามัวนอนไม่หลับ นอนฝันตื่นและอ่อนเพลีย ปวดตรงกล้ามเนื้อคอ เนื้อหลังและเอว กระดูกทับเส้นประสาทที่คอ หรือปวดเอวตามข้อต่างๆ ใจสั่น หายใจไม่อิ่ม โรคกระเพาะอาหาร ระบบย่อยอาหารผิดปกติ อาการภูมิแพ้ต่างๆ และโรคอื่นๆอีกมากมาย สำหรับในกรรมที่หนักนั้น ที่ส่งผลให้เป็นโรคร้าย เช่น โรคมะเร็ง อัมพาต หรือที่หนักนั้น ต้องร่วมกับการทำบุญอย่างอื่นด้วย ถึงจะได้ผลเร็ว ซึ่งต้องทำครบทั้งสามขั้นบันได คือทาน ศีล ภาวนาไปพร้อมกัน ที่ต้องหมั่นทำทาน เพราะอาจจะเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรเขายังมีจริต มีความต้องการเหมือนกับตอนที่มีชีวิตอยู่ ยังอยากได้ข้าวปลาอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค หนังสือธรรมะ ที่ช่วยให้เขาเป็นสุขได้ ก็ควรจะทำเป็นสังฆทานถวายพระสงฆ์ ด้วยอาหารหวานคาว พระไตรจีวร ซึ่งแทนเครื่องนุ่งห่ม น้ำสะอาด หนังสือธรรมะ และจะให้ดียิ่งขึ้นไป ควรถวายพระพุทธรูปประจำวันเกิดของคนป่วย ขนาดเก้านิ้วขึ้นไป ที่แนะนำนี้ ขอให้คำนึงถึงฐานะความเหมาะสมด้วยว่า เราพร้อมในเรื่องเงินเรื่องทองหรือไม่ ถ้ายังไม่พร้อม ขอให้ทำบุญเท่าที่เราทำได้ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนเป็นอันขาด หรือต้องไปเบียดเบียนคนอื่น เพราะนอกจากจะไม่ได้บุญแล้ว ยังได้บาปและกรรมมาซ้ำเติมตัวเองอีกด้วย ที่ต้องหมั่นทำศีลนั้น เพราะเจ้ากรรมนายเวร เขาอยากเห็นว่าเรานั้นกลับตัวกลับใจจริง และสำนึกได้แล้ว การที่เรามีศีล จะทำให้เรามีบุญมากขึ้น เมื่อส่งไปให้เขา ก็จะทำให้เขามีความสุข ได้รับความสุขมากขึ้น เพราะบุญนั้นมากขึ้นตามลำดับ ที่ต้องหมั่นเจริญภาวนานั้น เพราะนอกจากช่วยตัวเราเอง ในการบรรเทาโรค บุญที่ได้จากการเจริญภาวนานั้น บริสุทธิ์และละเอียด เมื่อเราอุทิศไปให้เจ้ากรรมนายเวร จะช่วยให้เขาเป็นสุขมากล้นคูณทวี จนอาจทำให้เขาปรับเปลี่ยนภพภูมิไปในภพภูมิที่ดีกว่า เป็นสุขมากกว่า และเลิกจองเวรเราได้ การทำสมาธิ เกิดจากการทำความเพียรชอบ กับสติชอบ ได้สมาธิชอบ เป็นระดับของความตั้งมั่นของจิต ไม่ว่าจะนั่ง จะยืน จะเดิน หรือจะนอน ทำได้ทั้งนั้น ขอแนะนำเรื่องการทำสมาธิแบบง่าย สำหรับทุกท่าน ที่ยังไม่เคยทำ หรือทำแล้ว ใจยังไม่นิ่งพอให้มาพิจารณา ซึ่งเป็นวิธีการของหลวงพ่อจรัญ แห่งวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งดีมาก และขายทุกข์ ทำให้คนมากมาย ขอบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้ โมทนาพระคุณความดีของหลวงพ่อจรัญ และครูบาอาจารย์เจ้า ของต้นตำรับการทำสมาธินี้ด้วยเถิด วิธีการนั่งสมาธิ ให้นั่งขัดสมาธิ คือขาขวาทับขาซ้าย นั่งตัวตรง หลับตา เอาสติมาจับอยู่ที่สะดือ ที่ท้อง พองยุบ เวลาหายใจเข้าท้องพอง กำหนดว่าพองหนอ ใจนึกกับท้องที่พอง ต้องให้ทันกัน อย่าให้ก่อนหรือหลังกัน หายใจออกท้องยุบ กำหนดว่ายุบหนอ ใจนึกกับท้องที่ยุบ ต้องทันกัน อย่าให้ก่อนหรือหลังกัน ข้อสำคัญ ให้สติจับอยู่ที่พอง ยุบ เท่านั้น อย่าดูลมที่จมูก อย่าตะเบงท้อง ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่า ท้องพองไปข้างหน้า ท้องยุบมาข้างหลัง อย่าให้เห็นเป็นไปว่า ท้องพองขึ้นข้างบน ท้องยุบลงข้างล่าง ให้กำหนดเช่นนี้ตลอดไป จนกว่าจะถึงเวลาที่กำหนด เมื่อมีเวทนา เวทนาเป็นเรื่องสำคัญที่สุด จะต้องบังคับเกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติแน่นอน จะต้องมีความอดทน เพื่อเป็นการสร้างขันติบารมีด้วย ถ้าผู้ปฏิบัติขาดความอดทนเสียแล้ว การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้นก็ล้มเหลว ในขณะที่นั่งสมาธิ หรือเดินจงกรมอยู่นั้น ถ้ามีเวทนา ความเจ็บ ปวด เมื่อย คัน เกิดขึ้นมา ให้หยุดเดิน หรือกำหนดพองยุบ ให้เอาสติไปตั้งไว้ที่เวทนาที่เกิด และกำหนดไปตามความเป็นจริงว่า ปวดหนอ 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 เจ็บหนอ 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 เมื่อย เมื่อย คันหนอ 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 เป็นต้น ให้กำหนดไปเรื่อยๆ จนกว่าเวทนาจะหายไป เมื่อเวทนาหายไปแล้ว ก็ให้กำหนดนั่งหรือเดินต่อไป จิตเวลานั่งหรือเดินอยู่ ถ้าจิตคิดถึงบ้าน คิดถึงทรัพย์สิน หรือคิดฟุ้งซ่าน คิดไปต่างๆนานา ก็ให้เอาสติปักลงที่ลิ้นปี่ พร้อมกับกำหนดว่า คิดหนอ คิดหนอ คิดหนอไปเรื่อยๆ จนกว่าจิตนั้นจะหยุดคิด แม้ดีใจ เสียใจ หรือโกรธ ก็กำหนดเช่นเดียวกัน ว่าดีใจหนอ ดีใจหนอ เสียใจหนอ เสียใจหนอ โกรธหนอ โกรธหนอ เป็นต้น และที่สำคัญ เมื่อจะออกจากสมาธิแล้ว ขอให้อุทิศบุญไปให้เจ้ากรรมนายเวรด้วย ใช้คำพูดแบบง่าย แต่ได้ใจความ ตัวอย่างเช่น บุญที่ข้าพเจ้า ตามด้วยชื่อตัวเอง จากการทำสมาธิในครั้งนี้ ขออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งพรหมเทวดา คนใกล้ตัว สัตว์ใกล้ตัว ญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้เกิดโรค ระบุโรคลงไป ขอให้ท่านมารับบุญกุศลในครั้งนี้ ถ้าท่านพึงพอใจในบุญกุศลนี้ ขอให้ท่านอโหสิกรรมต่อข้าพเจ้า ที่ได้เคยทำไว้กับท่าน ที่ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี และขอให้ท่านถอนตัวไปจากโรคร้ายดังกล่าว นับแต่บัดนี้ และตัวของข้าพเจ้าเอง ขออโหสิกรรมต่อท่านทั้งหลาย ขอถอนคำสาปแช่ง คำอธิษฐาน การอาฆาตมุ่งหวังปองร้าย และกรรมที่เกิดขึ้นทั้งมวล ไว้ณที่นี้พร้อมกัน โมทนาสาธุ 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 คำอุทิศบุญนี้ใช้ได้ทุกการทำบุญ ถ้าเป็นเรื่องของทาน ให้ระบุว่าเป็นทาน ถ้าสมาทานศีล ขอให้ระบุเป็นศีล ถ้าทำสมาธิ ขอให้ระบุว่าเป็นการทำสมาธิ ปล่อยปลา การปล่อยปลานั้น จะใช้ปลาอะไรก็ได้ แต่ให้ดีที่สุด ตรงเคล็ดมากที่สุด ก็คือปลาหมอ เชื่อกันว่า การสงเคราะห์สัตว์ โดยเฉพาะปลา ให้มีชีวิตต่อไป สามารถทำให้โรคที่รุมเร้าก็ลดลงได้ ให้ปล่อยปลาหมอจำนวนแปดตัว หรือสิบแปดตัว หรือเท่าอายุของคนป่วย เคล็ดสำคัญต้องเอาปลาหมอหรือปลาอะไรก็ได้ที่ตั้งใจจะปล่อยนำไปถวายพระสงฆ์เสียก่อน ให้เป็นปลาของผู้มีบุญมาก และขอผาติกรรม คือการไถ่ปลาคืน ด้วยเงินเท่ากับที่เราซื้อปลามา อย่าให้น้อยกว่าเป็นอันขาด เพราะจะเป็นการติดหนี้สงฆ์เข้าไปอีก แต่ถ้าพระสงฆ์ท่านยกให้ก็ไม่เป็นไร ยิ่งเราซื้อคืนจากท่านด้วยเงินที่มากกว่าในครั้งแรกที่ซื้อปลามา บุญก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น และนำปลาไปปล่อยในน้ำ ในสถานที่เหมาะสมให้เขาสุขสบาย ก่อนจะปล่อยปลาลงน้ำ ให้ตั้งจิตอธิษฐานดังนี้ ข้าพเจ้าชื่อ นามสกุล ขอตั้งจิตแผ่ถึงแม่คงคา พรหม เทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้มาเป็นพยาน วันนี้ลูกตั้งจิตมหากุศล ในการให้ทานชีวิตสัตว์ คือปลาหมอ ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นอิสระ ขอให้บุญกุศลนี้ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร ญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวร ที่ทำให้ข้าพเจ้าป่วย แล้วก็ระบุโรคลงไป ถ้าท่านพึงพอใจในผลบุญนี้ ขอให้ท่านอโหสิกรรม ต่อข้าพเจ้า และถอนตัวออกไปจากโรคร้ายนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และตัวข้าพเจ้า ยินดีให้อโหสิกรรมต่อท่าน ยกเลิกทุกกรรมที่เกี่ยวข้องกันตั้งแต่บัดนี้เช่นกัน ด้วยผลบุญนี้ ขอให้ข้าพเจ้า มีชีวิตที่ดีขึ้น พ้นเคราะห์ พ้นโศก พ้นโรค พ้นภัย สิ่งไม่ดีทั้งหลาย ให้ออกไปจากตัวด้วยเถิด โมทนาสาธุ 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 การถวายยาให้กับวัด หรือการช่วยเหลือคนป่วย การลดกรรมอีกวิธีหนึ่ง ที่ให้ท่านเบาจากโรคเวรโรคกรรม การบริจาคยาให้กับคนที่ยากจนที่ไม่มียารักษา ถวายยาสามัญประจำบ้านให้กับทางวัดด้วย ช่วยเหลือพระสงฆ์ที่อาพาธ หรือถวายยาให้กับท่าน บูชาเทิดทูนพระในบ้าน กรรมดีที่ควรสร้างไว้ อาจเกิดจากที่คุณทำความดีกับผู้อื่น แต่คุณเอง ไม่เคยสนใจ หรือคิดจะเหลียวแลพระในบ้าน ก็ไร้ประโยชน์ในการสร้างกรรมดี เพราะพระในบ้านนั้น เป็นพระที่คุณจะต้องบูชา และเทิดทูนที่สุด นั่นคือพ่อและแม่ของคุณเอง ท่านอยู่ในบ้านของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องไปสอดแสวงหาบุญนอกบ้าน เพียงแต่คุณ ควรที่จะหันกลับมาเอาใจใส่ดูแลท่าน ให้ความสำคัญกับท่าน คุณควรใส่บาตรให้ท่าน ก่อนที่จะนำอาหารไปแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้าน และคอยไหว้ท่าน เมื่อถึงทุกเทศกาล ซื้อสิ่งของให้ท่าน อาจจะเป็นสิ่งของที่ท่านอยากได้ หรือเป็นพวงมาลัย แล้วนำมาไหว้ท่าน ขอพรจากท่าน แล้วคุณจะรู้ว่า ไม่มีพรใดๆ ประเสริฐเท่ากับพระในบ้านของคุณอีกแล้ว พรที่ท่านให้ จะทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองอย่างหาที่เปรียบมิได้ การปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรม เป็นการภาวนาอีกวิธีหนึ่ง ที่สามารถลดกรรมชั่ว และเพิ่มกรรมดี และยังสามารถทำให้เจ้ากรรมนายเวรนั้น อโหสิกรรมให้ เพราะการปฏิบัติธรรมนั้น ถือเป็นการกระทำอย่างเห็นได้ชัดเจน การปฏิบัติธรรม นอกจากจะทำให้ผู้ปฏิบัตินั้น มีจิตใจที่บริสุทธิ์แล้ว ยังสามารถทำให้ผู้ปฏิบัติธรรมนั้น มีสติในการใช้ชีวิตประจำวัน โดยไม่ประมาท หากแต่ล้างกรรมได้ โดยที่เรา ทำในปัจจุบันอย่างมีสติ ธรรมโอสถ โอสถแปลว่ายา ยานี้ ไม่ได้นับเอาสมุนไพร เพียงแต่รากไม้ ต้นไม้ หรือใบไม้อย่างเดียวเท่านั้น ธรรมโอสถ ก็เป็นยาด้วย แต่เป็นยารักษาที่ทางใจ เมื่อใจสบาย กายก็พลอยบรรเทาไปด้วย ในพระบาลีพระสงฆ์ ท่านสวดให้ฟังเป็นประจำว่า สักกัตวา พุทธรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง สกัตวา ธรรมรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง สักกัตวา สังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง พระพุทธเจ้าเป็นโอสถอันล้ำเลิศ พระธรรมเป็นโอสถอันล้ำเลิศ พระสงฆ์เป็นโอสถอันล้ำเลิศ ถ้าหากว่าพูดถึงความเชื่อถือ อันหมู่โหราศาสตร์ทั้งหลาย ก็ต้องอนุโลมพวกศาสนาพราหมณ์ ต้องเอาคุณของพระเจ้า สั่งสมมาเป็นที่พึ่ง สำหรับศาสนาพราหมณ์ รุ่งเรืองในอินเดีย จากอินเดียไปรุ่งเรืองในลังกา จากลังกา ก็มาเผยแพร่ในล้านนา รุ่งเรืองในเมืองเชียงใหม่ การที่เราจะเอาเป็นยา ต้องเอาคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้าเป็นยา เป็นอะไรก็ตาม ให้ท่องบทสกัตวา เสกอะไรให้มีประสิทธิภาพ โรคทั้งหลาย อย่างมะเร็งก็ยังหาย มาเข้าปฏิบัติวิปัสสนาเป็นธรรมโอสถ ยาต่างๆ ก็เป็นของธรรมชาติที่รักษาโรค รักษาก็ตาย ไม่รักษาก็ตาย โรคที่รักษาก็หาย ไม่รักษาก็หายก็มี และโรคที่รักษาก็ตาย ไม่รักษาก็ตายก็มี โรคที่รักษาก่อนจะหาย คือโรคภายใน และโรคภายนอก โรคภายในเช่น คนที่ต้องปราชิก โทษสูงสุดของการเป็นพระภิกษุ เหมือนเป็นโรคมะเร็ง รักษาก็ตาย ไม่รักษาก็ตาย เป็นโรคที่หนักที่สุด โรคบางอย่างที่รักษาก็หาย ไม่รักษาก็หาย คือโรคธรรมดาที่เจ็บป่วยกันทั่วไป เป็นไข้เจ็บท้อง หรือว่าเป็นไส้ติ่ง ไข้หวัด ต้องรักษาถึงจะหาย ถ้าไม่รักษาก็ไม่หาย นี่เป็นโรคภายนอก แต่ยารักษาโรคภายในนั้น คือธรรมโอสถ คนที่รักษาไม่หาย คือคนที่ทำความชั่วอย่างร้ายแรง เช่นฆ่าบิดามารดา ยุยงพระสงฆ์ให้แตกจากกัน เป็นอนันตริยกรรม มีปราชิกเป็นต้น ธรรมโอสถนั้น คือเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามารักษา มาเจริญวิปัสสนา เหมือนกับกินยาธรรมโอสถ โรคทั้งหลายที่อยู่ในกายของเราก็จะหมดไป อย่างการเดินจงกรม จงกรมก็มีประโยชน์ห้าอย่าง คือ หนึ่ง อดทนต่อการเดินทางไกล สอง ทนต่อการทำความเพียร สาม อาหารที่กินเข้าไปย่อยได้ดี สี่ ไล่โรคไล่ลม และ ห้า สมาธิมีกำลังยิ่งขึ้น ในคนที่เป็นโรคอัมพาต โรคเกาก็หายได้ เพราะฉะนั้น การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน มีผลพลอยได้ คือโรคที่อยู่ในร่างกายของเราก็จะได้หายไปด้วย จิตใจของเราก็จะเต็มไปด้วยความดี เต็มไปด้วยสติ สมาธิ ปัญญา ให้เจริญขึ้นในขันธสันดาน เพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรมมีความสำคัญ เมื่อเราตั้งใจปฏิบัติธรรมแล้ว โรคทั้งหลายก็จะเบาบางลง หรือหายไป อันเป็นผลจากการปฏิบัติธรรมนั้น ฉะนั้น ขอให้ท่านทั้งหลาย ตั้งใจในการปฏิบัติธรรมให้มาก เท่าที่สามารถจะกระทำได้ ธรรมะไม่มีไว้ขาย หาซื้อก็ไม่ได้ หากต้องการอยากได้ต้องปฏิบัติเอง สาธุ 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 อนุโมทามิ